วัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับช่องยุ้ยพระบ้านแล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ พระวันนี้นะคะมีทั้งหมดสามแถวเดี๋ยวเราไล่เรียงไปทีละรายการนะคะ รายการแรกนะคะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการนี้ก็เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กรอบอาจจะมีลาย เขาเรียกอะไรแตกเล็กน้อยนะคะ แตกแต่ไม่ได้แตกหักนะคะ เป็นลายๆเฉยๆนะ นี่พระครูวิมลนะคะ คุณา เราจะมองเห็นหน้าพระนะคะอย่างชัดเจนนะ ถ้าพี่ใช้กล้องส่องพระนะคะ ก็จะมองเห็นอย่างชัดเจนนะคะ แต่ว่าอันนี้ผ่านกรอบพลาสติกนะคะ เป็นรอยเล็กน้อยนะ รูปถ่ายหลวงปู่ศุขนะคะ ใครชอบรายการไหนนะคะ ทักไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามราคาได้นะคะ อ่า ถัดมานะคะ เป็นเหรียญครุฑแบกเสมานะคะ หลวงพ่อโอภาสีนะ ครุฑนะคะ ใครชอบครุฑนะคะพี่นะ สวยนะคะสำหรับรายการนี้ ด้านหลังก็ยันชัดเจนนะคะ สองสี่เก้าแปดนะคะ ปีสองสี่เก้าแปดนะ โอ้โห ครุฑสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ พุทโธน้อย เลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ แล้วก็ไม่ช่วงนี้ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ นอกจากว่าราคาสูงๆมากนะคะ เนื่องจากว่าหนูโดนไปรษณีย์เก็บตังค์นะคะ อ่า ถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ หลังยันชัดเจนนะคะ ห่วงในตัวนะคะ ก็จะมีคราบปิ้นของห่วงนะคะ ขอบด้านข้างนะยันอักขระนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ชัดเจนนะ สวยงาม นี่ หน้าหลวงพ่อท่านนะคะ ตาจมูกปากนะคะ สวยงามตัวหนังสือชัดเจนนะคะ เป็นแท่งคมนะ วิลาแดงนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็น เอ่อ ราหูกะลาแกะนะคะ กรอบนี่ลงยานะคะ เป็นกรอบลงยายกซุ้มให้ด้วยนะคะ สวยดีนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเจอแบบที่ ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้เลี่ยมกรอบมาให้นะ แต่รายการนี้สวยนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ รอยจานเนี่ยมองด้วยตาเปล่านะ อันนี้เรายังไม่ได้ซูมใกล้นะคะพี่นะ นี่ เลี่ยมกรอบมาแล้ว รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ โอ้โห อันนี้แตกหักนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูด้านหลังนะ แตกหักซ่อมนะคะ เลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงพ่อกวยนะคะ นี่ ฐานกลีบบัวชัดๆแบบนี้เลยนะคะ จุดไข่ปลาด้านข้างก็สวยงามนะคะ หน้าพระชัดเจนนะ นี่ ด้านหลังก็จะรอยกดนะคะ รอยกดพิมพ์นะคะ เลี่ยมกรอบมาแล้วอย่างดีนะ กันเหงื่อกันน้ำนะคะ พี่ๆนะ รายการถัดมานะคะ เป็นยอดธงอยุธยานะคะ แต่มีเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานมาให้ด้วยนะ นี่ได้ถึงสองรายการนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณมาให้แล้วนะคะ ได้พระถึงสองรายการนะ ด้านหลังก็จะเป็นพวกผ้ายันนะคะ ผ้ายันนะ เครื่องรางต่างๆนะคะ รายการถัดมานะคะ ตะกรุดอาจารย์เฮงนะคะ ตะกรุดอาจารย์เฮง อืม สวยๆนะ รูกลมสวยนะคะ สำหรับรายการนี้นะ รายการถัดมานะคะ ขี่เม่นนะคะ หลวงพ่อปานขี่เม่น เลี่ยมกรอบมาแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่ กุคาบความเก่านะคะ พระก็เก่ากรอบก็เก่านะคะพี่นะ ขอประทานอภัยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์ค่อนข้างลึกนะ ถัดมานะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงอ่ะ หลวง หลวงพ่อแดงได้สองเหรียญนะคะ อันนี้ใช้คำว่าแถวที่สองแล้วกันนะคะ เผื่อแบบพี่ๆท่านไหน ชอบรายการไหนนะคะ หลังยันอักขระชัดเจนนะคะ สวยงาม รายการถัดมานะคะ เป็นพระ พระปิดตานะคะ หลวงพ่อทองสุขนะคะ วัดสะพานสูง เลี่ยมกรอบมาให้แล้วนะคะ กันเหงื่อกันน้ำนะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระ เป็นฆราวาสนะคะ ไม่ใช่เป็นพระนะ เป็นฆราวาสนะคะ เป็นฆราวาสท่านหนึ่งนะคะ เป็นคนจีนนะ ท่านเก่งนะคะ เก่งขยันนะคะ อันนี้เหมาะกับการค้าขายก็ดีนะคะ พี่นะ ถ้าใครค้าขายนะ บูชาท่านไว้นะคะ นี่ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แปะนะคะ แปะลงสีนะ นี่ตัวหนังสือชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ บอกเลยว่าองค์นี้สวยมากนะ ไม่ธรรมดา นี่อยู่ในซีนนะคะ อยู่ในซีนนะ หนูซูมนะคะ ขออนุญาตซูม เพราะว่าอยากให้เห็นมวลสารนะคะ มวลสารต่างๆที่อยู่ในพระองค์นี้นะคะ สวยงามมาก เราจะเห็นมวลสารแล้วก็เม็ดแร่นะคะ แล้วก็มีกุค่ะ กุเก่านะคะพี่ กุคาบความเก่านะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ รายการนี้หนูเชื่อว่าใครนะคะที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะ รายการนี้ต้องไปไวแน่นอน เดี๋ยวจบรายการหนูจะทำคลิปเรียวหน้าช่องนะคะ สำหรับพระองค์นี้นะคะ เผื่อบางท่านยังไม่ได้เป็น เอฟ ซี นะ ก็ยังอาจจะยังไม่ได้ดู แต่เลื่อนผ่านคลิปเรียวมาก็อาจจะชอบนะคะ สวย ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ อันนี้ขี่หนุมานนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงพ่อแก้วนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะ นอนกล่องมาด้วยนะคะ นี่นอนกล่องกำมะหยี่นะ หลังแบบนะคะ รายการนี้ส่วนมากเอาจริงหนูก็ยังไม่ค่อยเจอนะ ส่วนใหญ่จะเจอกรอบเลี่ยมเงินนะ ถ้านอนกล่องแบบนี้ยังไม่เคยเจอนะคะ นี่พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นอนกล่องผ้ากำมะหยี่อย่างดีนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นอีกหนึ่งรายการที่นำเสนอเลยนะพี่นะวันนี้พระอินโดจีนนะคะ พระพุทธชินราชอินโดจีน นี่หน้าพระสวยมากนะคะ ส่องเองแล้วนะ ยังบอกว่าโอ้โห พระองค์นี้หน้าพระสวย สวยลึกคมนะคะ ชัดเจนดูง่ายเลยนะ พี่นะสวยนะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูด้านข้างด้วยนะคะ เพราะอยากให้เห็นความงดงามนะนี่ด้านหลังนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นสิงห์นะคะ คชสิงห์งาแกะนะคะ หลวงพ่อหอมนะคะ หลวงพ่อหอมนะ สิงห์ตาแดงนะคะ ตาพลอยรายการถัดมานะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิม เสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ หน้าพระสวยๆอย่างนี้เลยนะ เอาจริงนะ เหรียญหลวงปู่ทิมเนี่ย หนูเหมามานะ ได้เยอะมากนะคะ หนูขึ้นไลฟ์ทีละองค์ละองค์นะ ก็จะมีคราบปิ้นนะคะ แล้วก็ห่วงก็จะมีคราบปิ้นเช่นเดียวกัน ด้านข้างจะมีคราบปิ้นนะคะ ตรงขอบสันนะคะ เนี่ยดอกขอบข้างนะ ยันอักขระชัดเจนนะคะ ส่วนขอบด้านข้างนะคะ เราก็จะเห็นลายเส้นขอบตัดนะคะ สวยงามอย่างชัดเจนนะ เหรียญใบหน้าหลวงพ่อท่านอย่างที่เราดูกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ยันอักขระชัดเจนนะ พิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ นาคปกนะ เจ็ดชั้นเจ้าคุณนอนะคะ พระสมเด็จเจ็ดชั้นเจ้าคุณนอเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ หนูมีพระมานะคะ ช่วงบ่ายนะ นี่ด้านหลังนะคะ พิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้เลย ดูง่ายนะ เดี๋ยวเราให้ดูด้านข้างนะคะรายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จ วันนี้พระสมเด็จค่อนข้างเยอะ อย่างที่หนูบอกนะคะ หนูจะลงพระสมเด็จเยอะนะคะ ช่วงนี้นะ เราจะจับทางพระสมเด็จนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ พี่นะ องค์นี้นะต้องแจงนิดนึง องค์นี้สวยไม่แพ้กันนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตซูมนะนี่นะคะ เกศทะลุซุ้มเลยนะคะ เกศทะลุซุ้มนะ แล้วก็หน้านะคะ เป็นเม็ดถั่วเขียว ผิวขาวๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบความกุ แล้วก็เม็ดแร่นะคะ เม็ดแร่เราจะเห็นอยู่เต็มองค์นะคะพระหนูราคาเบาๆนะคะพี่นะ เนื่องจากบางทีหนูจำราคาไม่ได้นะ ก็ขอเวลาดูสักครู่หนึ่ง นี่นะคะ กุความเก่านะ แล้วก็ โอ้โห รอยแตกแยกนะคะ แล้วก็สีขาวๆนะ เต็มเลย เต็มองค์เลยนะคะ หนูขายไม่แพงนะคะ พระลูกค้าช่องหนูส่วนมากก็จะทราบอยู่แล้วนะ องค์ไหนที่แพงจริงๆ คือพระมาแพงนะ พระมาแพงหนูก็ต้องขายแพงนะ คือจะขายต่ำกว่าทุนทุกรอบมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็ต้องมีบางรอบที่เราต่ำกว่าทุนก็มีนะคะ บางองค์ เพราะว่าเราถัวกับองค์ที่เราขายได้เยอะแล้วอะไรประมาณนี้นะ ถัดมานะคะ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ วันนี้หนูได้สององค์นะ นี่ เกศทะลุซุ้มนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ น้องใช้คำว่าองค์ที่หนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่ามีสององค์นะคะ โอ้โห นี่ กุเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ บางขุนพรหมองค์ละ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ คือพอทราบราคาแล้วแจ้งได้ ส่วนใหญ่หนูจะขายเรทประมาณนี้นะคะ พันห้า พันสอง นะ วันนี้เอาพันสองนะ องค์ที่สองนะคะ โอ้โห เม็ดแร่เต็มองค์เลย โอ้โห คาบกุเก่านะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ ดูเอานะคะ ดูที่ชอบ ดูที่ใช่นะคะ แล้วก็ปิดนะ นี่พระสวยๆนะคะ เพราะว่าบางท่านดูแล้ว เดี๋ยวไม่เก็บเงิน เขาเรียกอะไร เก็บปลายทางไม่รับของนะ หนูถึงบอกว่าดูที่ชอบ ดูที่ใช่ก่อนนะคะ แล้วค่อยปิดนะ อ่า พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้รายการนี้มาเลี่ยมกรอบนะ มีกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่นะ นี่ โอ้โห ผิวสวยมากนะคะ ผิวใสๆนะ น่าจะแก่น้ำมันตั้งอิ้วนะ ผิวใสสวยแบบนี้ แล้วก็มีเม็ดแร่นะคะ เต็มองค์เลยนะมา แถวสุดท้ายก็จะเป็นตะกรุดแล้วก็มีดนะคะ โอ้โห ตะกรุดนะ หลวงพ่อพิษวัดขมังนะคะ รอยจานมีทั่วองค์เลยนะคะ มองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมังโอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ รูกลมสวยงามมากนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ ถัดมาเป็นตะกรุดนะคะ หลวงปู่ศุขนะคะ อันนี้ถักเชือกมานะคะ แล้วก็จุ่ม จุ่มน่าจะเป็นจุ่มรักนะคะ จุ่มรักถักเชือก ใครมีตังค์นะคะพี่ ช่วงนี้เก็บพระไว้ได้เลยนะ เพราะว่าพระราคายังไม่สูงมากนะคะ เนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะ พี่มีตังค์มีโอกาสเก็บพระไว้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวพระขึ้นราคานะคะตอนหลังนะ คือหมายถึงว่าถ้าพี่เอาไปปล่อยต่อ หรือไม่ปล่อยต่อพระเราก็มีมูลค่านะคะ รายการสุดท้ายนะคะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ ลายน่องสิงนะ อันนี้ด้ามนะคะ ด้ามเป็นงานะ งาแท้นะคะ แหนเป็นเงินนะ โอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ด้ามฝักก็เป็นงานะคะ ฝักก็เป็นงานะ ฝักงาแหนเงินนะคะ มีรอยจานด้วยบางๆนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาเจอกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ช่วงนี้ต้องไลฟ์พระสอง เช้าแล้วก็บ่าย เช้าแล้วก็บ่ายนะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นหนูให้ชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ สำหรับช่องยุ้ยพาบ้านแล้วก็พาบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ มันจะได้แบบมีแรงนะ ไปหาพระสวยๆ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านรับชมนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ